สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ กับผม Nisit Ketkaew นะครับ พูดถึงสังคมไทยในยุคปัจจุบันนั้น ก็มักจะเห็นพฤติกรรมแปลกๆที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นั้นเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งตอนนี้นั้นก็มีหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นพฤติกรรมสุดแปลก และก็สร้างความงงให้กับผู้ที่พบเห็นด้วย ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ซึ่งเหตุเกิดที่ถนนบริเวณลาดพร้าวครับ ซอยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นั่นเอง ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีก็มีเหตุชายปริศนาคนหนึ่งนะครับเข้าไปต่อยชายผู้เคราะห์ร้าย ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าสองคนนี้ไม่ได้มีความรู้จักกันแต่อย่างใด ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆก็สร้างความมึนงงให้กับผู้ที่พบเห็นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปรับชมกันว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา Facebook ที่มีชื่อว่าน้ำเน่าได้เปิดเผยคลิปวงจรปิด พร้อมกับระบุข้อความว่าเหตุเกิดที่ลาดพร้าว ระหว่างซอยลาดพร้าวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ซึ่งพนักงานออฟฟิศเสื้อสีเหลืองกำลังเดินเข้าที่ทำงาน แต่ถูกทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ขอให้ทุกคนเดินทางดูรอบตัวด้วยนะครับ ทั้งนี้จากคลิปเหตุการณ์และคำกล่าวเตือนจากผู้โพสต์จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ขณะพนักงานบริษัทกำลังเดินอยู่บริเวณริมถนนลาดพร้าวในช่วงของเช้าวันอังคารที่ผ่านมานั้น แต่จู่ๆกลับถูกชายปริศนารายหนึ่งปรีเข้าไปต่อยใบหน้าอย่างจัง ซึ่งส่งผลให้เลือดอาบเต็มหน้าอย่างภาพที่ปรากฏภายในคลิป และภายหลังจากนั้นชายเสื้อขาวผู้ก่อเหตุก็ได้เดินจากไป โดยสร้างความโกรธเคืองและประหลาดใจแก่ชายเสื้อเหลืองผู้เคราะห์ร้ายรายนี้นั่นเอง ซึ่งภายหลังจากนั้นหนุ่มเสื้อขาวยังมีท่าทีหาเรื่องหนุ่มที่เดินสวนมาอีกรายด้วยเช่นกัน ด้านนายปัณพัฒน์วงศ์ธีระเมธาผู้ดูแลบริษัทคาแกลเลอรี่ซึ่งเป็นผู้อัปโหลดคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เปิดเผยว่าชายเสื้อเหลืองภายในคลิปนั้นคือนายสุรัตน์จรุนไทยสงฆ์เป็นพนักงานส่งเอกสารของบริษัทโดยนายปัณพัฒน์ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับชายผู้ลงมือก่อเหตุมาก่อนซึ่งเบื้องต้นพนักงานส่งเอกสารรายนี้อยู่ในอาการที่ปลอดภัยแล้ว
ครับท่านผู้ชมครับแล้วจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นนะครับรวมไปถึงชายผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ด้วยนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันต่อนะครับด้านกระแสวิพากษ์วิจารณ์นั้นเขามีความคิดเห็นกันเป็นอย่างไรด้วยนะครับรวมไปถึงบทสรุปต่างๆของเรื่องนี้จะไปในทิศทางใดเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันนะครับในช่วงของรายการเกาะติดประเด็นร้อนนั่นเองและช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ